บรรยากาศยามเช้ายามเช้า ขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทาย คนรับฟังนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ให้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เสียงรถเสียงรถ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามา ชม สวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผมฝั่งนี้ก็ถนนนะครับผมถนน รถก็จะเยอะนะครับช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้ารถก็จะเยอะนะครับผม น้ำคลองครับน้ำคลองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับมาชมน้ำแล้วก็ชมสวนมะพร้าวริมคลองเนาะ คลองน้ำก็ไปนู่นนะครับเลียบคลองไปเลยนะครับผม คลองซีวาตากล่อม <laughs> บรรยากาศยามเช้ายามเช้า ขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทายฝั่งนี้ก็ถนนนะครับผมถนน รถก็จะเยอะนะครับช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้ารถก็จะเยอะนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคลองนะครับผมนี่ ถนนอันนี้ตรงตรงนี้ถนนคลองมะเดื่อนะครับผมฝั่งนู้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ต้นมะพร้าวต้นสูงนะครับผมต้นสูงเนาะยัง ถ้าตัดมาเนี่ยก็ จะงวยใส่บ้านหลังข้างในหรือเปล่า <laughs> คลองน้ำก็ไปนู้นนะครับเลียบคลองไปเลยนะครับผม คลองซีวาตากล่อม <laughs> สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามา ชม สวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคลองนะครับผมนี่ ถนนอันนี้ตรงตรงนี้ถนนคลองมะเดื่อนะครับผมฝั่งนู้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเนาะให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม มา ชมปลาชมปลา ชมปลากันนะครับผมมีปลา น้ำคลองครับน้ำคลองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับมาชมน้ำแล้วก็ชมสวนมะพร้าวริมคลองเนาะ ต้นมะพร้าวต้นสูงนะครับผมต้นสูงเนาะยัง ถ้าตัดมาเนี่ยก็ จะงวยใส่บ้านหลังข้างในหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคลองนะครับผมนี่ ถนนอันนี้ตรงตรงนี้ถนนคลองมะเดื่อนะครับผมฝั่งนู้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปกันนะครับทักทายกัน ยามเช้าเช้า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมวิดีโอให้น้องหล่อนะครับเช้ายามเช้า เสียงนกกา ตา ตาครับผมมะพร้าวลูกดกเลยนะครับผมต้นเตี้ยนะมะพร้าวต้นเตี้ยนะครับลูกดกครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะครับผมมะพร้าวลูกดกเลยนะครับผมต้นเตี้ยนะมะพร้าวต้นเตี้ยนะครับลูกดกครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม สวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผมกันนะครับทักทายกัน ยามเช้าเช้า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมวิดีโอให้น้องหล่อนะครับ ครับผมมะพร้าวลูกดกเลยนะครับผมต้นเตี้ยนะมะพร้าวต้นเตี้ยนะครับลูกดกครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม สวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผมต้นมะพร้าวต้นสูงนะครับผมต้นสูงเนาะยัง ถ้าตัดมาเนี่ยก็ จะง่วยใส่บ้านหลังข้างในหรือเปล่า <laughs> ริมคลองน้ำลงคลองน้ำนะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม เห็นไหมความสวยงามของลำคลองยังอยู่เป็นปกตินะครับผมยังไม่ ได้เจือจางไปไหนเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ บรรยากาศยามเช้ายามเช้า ขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทาย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เสียงรถเสียงรถ บรรยากาศยามเช้ายามเช้า ขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทาย คนรับฟังนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ให้ทุกคอมเมนต์นะครับผม มา ชมปลาชมปลา ชมปลากันนะครับผมมีปลาริมคลองน้ำลงคลองน้ำนะครับผม ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเลียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม สวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผม คลองน้ำก็ไปนู้นนะครับเลียบคลองไปเลยนะครับผม คลองซีวาตากล่อม <laughs> คนรับฟังนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชมสวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีนะครับผมวันนี้น้องหล่อก็จะพามาชม สวนมะพร้าวริมคลองเหมือนเดิมนะครับผมต้นมะพร้าวต้นสูงนะครับผมต้นสูงเนาะยัง ถ้าตัดมาเนี่ยก็ จะงวยใส่บ้านหลังข้างในหรือเปล่า <laughs> น้ำคลองครับน้ำคลองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับมาชมน้ำแล้วก็ชมสวนมะพร้าวริมคลองเนาะ บรรยากาศยามเช้ายามเช้า ขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทาย บรรยากาศยามเช้ายามเช้า ขอบคุณมากๆครับเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ทักทายกันนะครับทักทายกัน ยามเช้าเช้า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมวิดีโอให้น้องหล่อนะครับในทุกคอมเมนต์นะครับผม มา ชมปลาชมปลา ชมปลากันนะครับผมมีปลาเช้ายามเช้า เสียงนกกรา ตา ตา น้ำคลองครับน้ำคลองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับมาชมน้ำแล้วก็ชมสวนมะพร้าวริมคลองเนาะ ฝั่งนี้ก็ถนนนะครับผมถนน รถก็จะเยอะนะครับช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้ารถก็จะเยอะนะครับผม ต้นมะพร้าวต้นสูงนะครับผมต้นสูงเนาะยัง ถ้าตัดมาเนี่ยก็ จะงวยใส่บ้านหลังข้างในหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคลองนะครับผมนี่ ถนนอันนี้ตรงตรงนี้ถนนคลองมะเดื่อนะครับผมฝั่งนั้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคลองนะครับผมนี่ ถนนอันนี้ตรงตรงนี้ถนนคลองมะเดื่อนะครับผมฝั่งนั้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปกันนะครับทักทายกัน ยามเช้าเช้า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมวิดีโอให้น้องหล่อนะครับไปกันนะครับทักทายกัน ยามเช้าเช้า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามารับชมวิดีโอให้น้องหล่อนะครับต้นมะพร้าวต้นสูงนะครับผมต้นสูงเนาะยัง ถ้าตัดมาเนี่ยก็ จะงวยใส่บ้านหลังข้างในหรือเปล่า <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่อคลองนะครับผมนี่ ถนนอันนี้ตรงตรงนี้ถนนคลองมะเดื่อนะครับผมฝั่งนั้นก็เป็น อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ น้ำคลองครับน้ำคลองครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับมาชมน้ำแล้วก็ชมสวนมะพร้าวริมคลองเนาะ ฝั่งนี้ก็ถนนนะครับผมถนน รถก็จะเยอะนะครับช่วงเช้านะครับผม ช่วงเช้ารถก็จะเยอะนะครับผม เช้ายามเช้า เสียงนกกา ตา ตา คนละฝั่งนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ